สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่นางก็จะพามาทำน้ำหมัก อ่าทำฮอร์โมนนมสดนะคะนี่นะคะ อันนี้เป็นนมสดเอาไว้ลด ผักนะคะ เพื่อที่จะผักก็จะได้มีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะ เป็นฮอร์โมนนมสด ซึ่งปกติพี่นางก็จะมีพวกน้ำหมัก รสจืดไว้ปรับปรุงโครงสร้างของดินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำหมักมูลวัวไว้บำรุงส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คืองามปกติงามอยู่แล้วนะคะ ถ้าใส่ฮอร์โมนนมสดเข้าไปอีกนะคะ ก็จะทำให้ผักของเรานะคะ หวานกรอบอร่อยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพี่นางจะพามาทำ ซึ่งอุปกรณ์มีอะไรบ้างก็จะมี นมสดนี่ละค่ะ แล้วก็ มีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ นมเปรี้ยวค่ะ เราต้องการจุลินทรีย์จากนมเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครมีพวกน้ำหมักอะไรก็ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนมเนาะ อ่านมตัวนี้พี่นางโชคดีนะคะ ก็อยู่ใกล้ฟาร์มโคนมเนาะ ฟาร์มโคนมก็อยู่ประมาณโลสองโล หมู่บ้านใกล้ๆเป็นสหกรณ์โคนมนะคะ พี่นางก็เลยไปซื้อนมสด อันนี้บรรจุแพ็คถุงละ ห้ากิโลเนาะ อ่าห้ากิโลกิโลละยี่สิบสองบาทนะคะ ประมาณประมาณนะคะ ประมาณนี้ ก็ซื้อมามาหมัก ก็พี่นางก็แบ่งส่วนหนึ่งไว้อยู่พี่นางไปซื้อมาสามสิบโลก็เลยแบ่งไว้ถุงหนึ่งไว้อุ่น ไว้ทานเองในครอบครัวนะคะ ถ้าเอาไว้เยอะก็ไม่ดีเพราะว่ามันด้วยความเป็นนมสดมันเก็บไว้ไม่ได้นานนะคะ ก็เลยเอามาหมักเนาะอยู่นี่ประมาณสองโลครึ่งนะคะห้าถุงถุงละ ห้าโลเนาะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แล้วก็มีถัง อันนี้พี่นางไม่แน่ใจว่าถังกี่ลิตรนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นถังน้ำหมักเนาะ น้ำหมัก อันนี้เป็นถัง อันนี้น้ำหมักรสจืด อันเนี้ย อ่าน้ำหมักมูลวัวนะคะ ส่วนด้านหน้าเป็น แกลบหมัก <laughs> ด้านหลังเป็นพวกเศษใบไม้ใบหญ้า แล้วก็เศษ ผักผลไม้ที่เรากินก็หมัก ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็ดินเก่าเอามาตากนะคะ โซนด้านหลังนี้ก็คือจะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นที่ทำงานของพี่นางเนาะ เป็นที่ทำงานเอาไว้หมักโน่นหมักนี่ปรุงโน่นปรุงนี่อะไรในสวนนี่แหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้ชุดนี้ <laughs> พี่นางเพิ่งเลิกงานมานะคะ แล้วก็แวะไปรับนมแล้วก็มาทำคลิปเลย เพราะว่านมเนี่ยเอาไว้นานไม่ได้เนาะ ตู้เย็นพี่นางไม่สามารถใส่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็เลย มาทำคลิป <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนชุดต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อ่า อัตราส่วนเนาะพี่นางจะใช้เนี่ยนม อ่า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลิตร ถูกเนาะห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าอ่ะยี่ยี่สิบห้าลิตรนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนี่สองโลเนาะ แล้วก็อ่าตัวเนี้ยนมเปรี้ยวสามขวดนะคะ อุ้ย นี่นะคะ แล้วก็ถังหมักตรงนี้เนาะ หมักไว้ประมาณสองอาทิตย์มันก็จะเริ่มแยกชั้นกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาสังเกต มาติดตามกันนะคะ ว่ายังไงต่อแล้วก็ถ้าเป็นเรียบร้อยแล้วเราก็จะผสมน้ำรดต้นไม้ได้ปกติเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ โอเค อันนี้พี่นางมีที่รองอยู่นะคะ ไม่ได้คลุกกับพื้นนะคะ โอเคเนาะ นี่แหละค่ะ เวลาพี่นางจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการดูแลสวนเนาะก็ทำวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ หรือไม่ก็หลังเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ทำเสร็จก็ต้องรีบกลับไปทำงานบ้านนะคะ อันนี้กลัวแสงหมดก็เลยรีบถ่าย ก็ชีวิตพี่นางก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใจไม่รักทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการใส่ใจและดูแลเนาะ บวกกับที่เราต้องทำงานอย่างอื่นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกะละมัง เอ้ยไม่ใช่กะละมังสิ เห็นไหม อ่า เป็นถังเอามาใช้หมักนะคะ น่าจะประมาณห้าสิบลิตรนะ พี่นางก็ไม่ได้ถามนะ เห็นว่าเออขนาดนี้แหละก็เอามาเลยนะ เพราะว่าเราซื้อนมมาสามสิบลิตรไง เราก็เลยซื้อถังใหญ่กว่านั้นก็คือน่าจะคิดว่าน่าห้าสิบลิตรนะคะ นี่อันนี้เนาะ อ่ะถ้าใครอยากลองทำก็เอานมกล่องมาทำก่อนก็ได้นะคะ ซื้อนมจากร้านสะดวกซื้อมาทำก่อนนะคะ อันนี้พี่นางก็เริ่มแล้วเนาะ เริ่มแล้วอย่างนี้แหละนะคะ นมนี่แบบหืมหอมนะคะ แล้วก็ดูสีมันสวย ขาวๆนะคะ ขาวๆเวลาส่วนมากเนาะ คือนมอะค่ะเขามีสารอาหารเยอะนะคะ มิน่าเขาเอาไปผสมทำนู่นทำนี่ทั้งอาหารทั้งเครื่องสำอางเนาะ เพราะมันช่วยบำรุงไงคะ เนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของนมนะคะ เราเอามาใช้กับผักเนี่ย ผักก็จะงาม แต่ว่ามันก็ต้องมีขั้นตอนวิธีเนาะ เราจะเอานมไปลดราดเลยก็ไม่ได้เนาะ เราก็ต้องใช้จุลินทรีย์มาช่วยย่อยสารอาหารเขาออกมาก่อนนะคะ อืม ทำไปยิ้มไปมีความสุขค่ะ คนชอบทำสวน อันนี้ก็เทน้ำตาล ใส่ไปก่อนนะ เพราะว่าพี่นางกลัวว่า ถ้าใส่นมหมดแล้วมาเทน้ำตาลทีหลังอะค่ะ มันจะละลายลำบากคนให้ละลายลำบากนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะ ใส่ไปก่อน คนให้ละลายก่อนแล้วก็ค่อยมา เติมนมอีกทีหนึ่ง อันนี้แล้วแต่เทคนิคสูตร <laughs> ของใครนะคะ ถนัดแบบไหนก็ทำได้เลย มันไม่มีสูตรตายตัวอะไรแน่นอนค่ะ ขอแค่ใส่แล้วผักงามก็โอเคนะคะ อันนี้ถ้าใครไม่มีนมสดเหมือนพี่นางก็ซื้อเป็นนมจากร้านสะดวกซื้อได้นะคะ นั่นก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อน อ่า พี่นางก็เคยใช้นมพวก นมขวดนมสดนะคะ นมขวดแล้วก็นมที่เป็นกล่องก็เคยใช้เหมือนกัน แบบนั้นนะคะ พี่นางใส่น้ำตาลทรายสองกิโลนะคะ แล้วก็เดี๋ยว คนก่อน คนให้รู้สึกว่า มันละลายก่อนนะคะ อันตอนนี้คนเรายังรู้สึกว่ามันยังมีก้อนน้ำตาลอยู่ยังไม่ละลายนะคะ ถ้าเราทำให้มันละลายอย่างเงี้ยเข้ากันดีอย่างเงี้ยมันก็จะ เป็นเร็วนะคะ อย่าให้มันเป็นก้อนเนาะเราต้องคนตีให้มันแตกให้มันละลายนะคะเนี่ย มันยังเป็น ยังรู้สึกว่าเป็นเม็ดๆอยู่เลยนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะน้ำตาลสองกิโลเนาะ มันก็อาจจะ ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะคะก็คือฮอร์โมนนมสดนะคะก็คือมันจะช่วยบำรุงเนาะเพราะในนมอะค่ะมันจะมีพวกโปรตีนวิตามินอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เอาไปช่วยบำรุงพวก ผักนะคะผักกาดผักสลัดผักอะไรเงี้ยคือมันจะหวานกรอบอย่าง ถ้าเราเอาไปแบบ มะเขืออะไรเงี้ย ลูกมันก็จะกรอบอย่างเงี้ยนะคะถั่วอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะช่วยบำรุงอะค่ะ เหมือนคนเราอะค่ะถ้าบำรุงดีๆกินนมกินเนื้อนมไข่อะไรอย่างเงี้ยวิตามินเกลือแร่กินผักผิวพรรณก็จะดีนะคะ อ่าหน้าตาก็จะสดใสก็เหมือนกันผักค่ะมันก็จะออกมาดูดีเนาะ อ่ารสสวยงามจากปุ๋ยตัวอื่นแล้วนะคะพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรต่างๆแล้วนะ มันก็จะรสชาติมันก็จะดีขึ้นก็คือหวานกรอบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย <laughs> สวยน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะ สวยดูดีสวยน่ามองสวยสุขภาพดีอะไรประมาณนี้นะคะ เออเนาะ ก็พยายามจะเปรียบเทียบให้มัน อ่า ให้มันเข้าใจง่ายๆเนาะบางทีพี่นางก็อาจจะอธิบายอะไรที่มันเป็นวิชาการไม่ไม่ถูกเท่าไหร่นะคะก็อธิบายแบบตามความรู้สึกของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเข้าใจง่ายมากขึ้นเนาะอันนี้ก็เริ่มละลายแล้วค่ะเดี๋ยวพี่นางจะ ตัดใส่เพิ่มเติมเนาะตัดใส่เพิ่มเติม อันนี้ค่ะให้เห็นชัดๆเลยนี่ อืมนะคะ ขนาดคนเรากินยังมีประโยชน์เลยค่ะสิ่งมีชีวิตเข้าไปแต่วิธีการของคนกับพืชอาจจะดึงดูดไปใช้ไม่เอ่อดูดไปใช้ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือหมักไปสักสองอาทิตย์เขาก็จะแยกชั้นมันจะเป็นชั้นไขมันอยู่ด้านบนนะคะ พวกที่เป็นแป้งจะอยู่ด้านล่างไอ้ที่เราไปใช้ก็อยู่ตรงกลางนะคะ เราค่อยดึงตรงนั้นออกมาใช้ อ่าจุลินทรีย์ก็จะช่วยได้เยอะค่ะ ช่วยในการหมักเนาะ เพราะนมเนี่ยก็ มีประโยชน์แต่ว่าเวลาไปใช้ให้เขาใช้ได้ง่ายๆเนี่ยเราต้องใช้จุลินทรีย์ในการช่วยย่อยนะคะ แล้วก็ ผักก็จะดึงประโยชน์ไปใช้ได้ ทันทีนะคะ อ่า ถ้าเอานมราดลงไปเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ บางคนบอกนมมีประโยชน์เอานมราดลงไปเลยได้ไหม ก็คือ เหมือนอ่า ของเขาอะค่ะเขาก็จะมีเขาเรียกว่า จะอธิบายยังไงดีก็คือ อนูรากรากของเขาอะเนาะมันก็จะเล็กแล้วก็จะดูดอาหารที่เป็นอนูแบบ เล็กๆได้อะค่ะมันต้องผ่านกระบวนการย่อยก่อนเขาก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะ เหมือนปุ๋ยคอกล่ะค่ะทำไมต้องหมักก่อน ก็เพราะว่าถ้าเอาปุ๋ยคอกเอ่อปุ๋ยมูลสัตว์แห้งๆอะ ไปใส่เลย มันก็ได้ประโยชน์ค่ะแต่ว่ามันก็จะได้ไม่ไม่ครบ ไม่ไม่ได้หมดอะ เสียดายเฉยๆนะคะถ้าเรามาหมักเนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่านะ อ่ะ อันนี้นะคะ อุ้ย โอ้โหเรียบร้อย ครบ ต่อไปพี่นางก็จะทำการ คน ให้มันเข้ากับน้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่ละลายไปแล้วนะที่เราคนตอนแรกอ่ะ เดี๋ยวละลายมันจะได้คนให้เข้ากันไปทั้งหมดเลย นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วใส่อะไรลืมหรือยังคะ นมเปรี้ยวค่ะนมเปรี้ยวนมเปรี้ยว นี่นี่นี่นมเปรี้ยวนะคะตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว เพราะว่าเวลานี้ประมาณหกโมงแล้วค่ะ อ่าสังเกตแสงของคลิปนะคะ มันก็จะมืด นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยเราก็จะต้องมาสังเกตดูนะคะ มันจะมีกลิ่นของนมละค่ะเดี๋ยวถ้ามันเป็นเนาะมันก็จะได้กลิ่นของนม ขึ้นมา เดี๋ยวพี่นางจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะอยากให้ติดตามนะคะเพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆไม่ต้องหมักเยอะเท่าพี่นางก็ได้นะหมักทีละลิตรก็ได้นะคะ ลองดูก่อนเนาะลองดูก่อนว่าเอ๊ผักมันหวานกรอบอร่อยเหมือนพี่นางพูดหรือเปล่านะนะคะ ก็ เอามาสักลิตรหรือแม้แต่นมกล่องแค่กล่องเดียวก็ได้ค่ะ เนาะ นมกล่องนึงนะคะที่เราไปซื้อกล่องละสิบบาทสิบห้าบาทนะคะนมกล่อง แล้วก็น้ำตาลช้อนโต๊ะนึงนะคะแล้วก็นมเปรี้ยวช้อนโต๊ะนึงแล้วก็หมักไว้อย่างเงี้ย นะคะสักสองสัปดาห์เนาะ แล้วก็ลองเอาไปผสม ใส่บัวรดน้ำนะคะ แล้วก็รดผัก สักแปลงหนึ่งดูนะคะ แล้วก็ อ่าเปรียบเทียบกันดูว่า รด ฮอร์โมนนมสดกับไม่รดน่ะ อันไหนรสชาติมันจะต่างกันยังไง ก็คือเวลาเราไปดูคลิปของใครนะคะทำสูตรโน้นสูตรนั้นสูตรนี้อย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อนะคะ แต่เรารับเป็นความรู้เนาะ เรารับเป็นความรู้แล้วก็ เอาไปลองทำแล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะ อันนั้นจะดีที่สุดมันก็จะเป็นองค์ความรู้ติดตัวเรา เราก็จะรู้รู้ข้อดีข้อเสียขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราทำคลิปอย่างเงี้ย เราอาจจะบอกรายละเอียดไม่หมดไงคะ ถ้าเราไปทำเองอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นขั้นตอนละรายละเอียดมันเป็นยังไงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ นางก็จะปิดไว้อ่ะฝาไปไหน ฝาไปไหน เดี๋ยวสักครู่นะพี่นางหาฝาก่อน อ๋อนี่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณสักสองสัปดาห์เราก็มาเปิดดูค่ะว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะก็เรียบร้อยฮอร์โมนนมสดนะคะ
ค่ะเดี๋ยวพี่นางจะสรุปสาระสำคัญให้ฟังอีกทีนะคะ ฮอร์โมนนมสดนะคะอัตราส่วนที่พี่นางใช้นะคะก็คือนมสดยี่สิบห้า ลิตรนะคะ น้ำตาลทรายแดงสองโลเนาะแล้วก็ นมเปรี้ยว สามขวดนะคะแล้วก็ในคลิปไม่ได้มีนะคะเพิ่มเติมอันนึงก็คือพี่นางใช้น้ำหมักถังเขียวๆค่ะน้ำหมักรสจืดเข้าไปด้วยนะคะเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์นะคะให้ให้เขาย่อยช่วยย่อยสลายวิตามินอาหารต่างๆที่อยู่ในนมออกมาช่วยกันกับจุลินทรีย์ของนมเปรี้ยวนะคะอ่าหมักนะคะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันถึงสามสิบวันนะคะเพื่อจะให้กระบวนการการย่อยสลายเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นอย่าเพิ่งเอามาใช้เร็วนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะกระบวนการหมักในช่วงที่รอเนี่ยอ่ามาเปิดฝาแง้มๆทุกวันด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงการหมักเขาก็จะมีแรงดันเนาะมีแก๊สเนาะขึ้นมานะคะช่วยเปิดนิดนึงด้วยนะคะเสร็จแล้วหลังจากอ่าครบระยะเวลาแล้วมันก็จะแยกชั้นนะคะข้างบนก็จะเป็นไขมันเนาะเวลาเราเอาไปใช้นะคะเราก็อย่าลืมอ่าหาที่กรองด้วยเวลาเราตักขึ้นมาแล้วก็จะเอาใส่บัวรดน้ำผสมน้ำรดน้ำอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมหาที่กรองเพื่อที่จะไม่ให้ไขมันตัวชั้นไขมันมันลงไปในน้ำด้วยนะคะ แล้วการใช้น้ำหมักทุกชนิดนะคะควรใช้ในช่วงเช้าอย่าเพิ่งให้แดดมันแรงนะคะเพราะอัตราส่วนนะคะบัวรดน้ำหนึ่งก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะอันนี้ก็จะช่วยบำรุงเนาะพี่นางก็จะใช้นะคะทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งผสมกับน้ำหมักมูลวัวนะคะผักก็จะเขียวงามแล้วก็หวานกรอบอร่อยนะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของพี่นางลองเอาไปใช้ดูนะคะสวัสดีค่ะ